ตอนนี้นะครับผมเข้ากำลังเล่นเกม Roblox อยู่นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นแบบอะไรนะครับ เออ แบบอะไรนะ เอ แบบไปนะไม่ใช่ เดินมาขนาดนี้แบบ แบบน่าจะอยู่ตรงแถวแถวนี้ เออแบบไปนะหอคอยซอมบี้อะ เดี๋ยวอยู่ไหน ไหนอะ หันหามาตั้งนานแล้ว หอคอยซอมบี้ นะครับ นี่หอคอยซอมบี้นะครับ ผมจะมาเล่นแล้วนะครับ เกมนี้นะครับ มากดเข้าไป นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นหอคอยซอมบี้นะครับ มาดูกันนะครับ มาดูกันนะครับ ครับ นะครับ มาดูกันนะครับ นี่ปืนผมก็จะใช้เป็นอะไรนะ ปืนลูกซองครับ ผมหวังว่าก็จะเก็บเงินอยู่นะครับ เดี๋ยวผม เล่นกับเพื่อนๆนะในแบบ อืมเล่นกับใครดีเนาะเฮ้ย ตรงนี้ เข้าไปแล้วนะครับ ไปหอคอยแล้วนะครับ ตอนนี้เข้าหอคอยแล้วนะครับ มานะครับ มา ไม่ ปืนลูกซองยิงทีเดียวโป้งตาย แด่เฮ้ย ลาวากำลังจะมา เฮ้ยโย เฮ้ยโย it's very good work เราจะตาย นี่ปืน ปืนโคตรโหด อุ้ย มันแหลกหน่อยนึงนะครับ เฮ้ย ไม่แหลกแล้ว ไม่แหลกตลอดชีวิตนะ นะครับเบื่อ เฮ้ย กระสุน กระสุน เติมกระสุนหน่อย ขอเติม อื้อยิงป้างตายวู้ลองใช้เป็นปืนลูกโม่บ้างนะครับ ปืนลูกโม่ได้ข่าวว่าแรงนะครับ แรงไหมนะครับ ไปดูกัน เอาเพื่อนแย่งยิง นี่ เอ๊ะต้องสองนัด กว่าจะตาย เออเพื่อนอะไรไม่ต้องโอ้ย อุ้ย เมื่อกี้พังเลย เฮ้ยเพื่อนมาเอออุ้ยทีเดียวตาย เม็ดหนึ่ง เดี๋ยวไม่โดน เอาไม่โดนขอโอ้ โอ้ย อุ้ย ปังปังเฮ้ยมันสปอนในต่อหน้าเนี่ย ตกไฟก็คือ มันเนอะ ตายซะไอ้ซอมขี้ ซอมขี้เฮ้ยตกลงไปอะ นะครับ เฮ้ย ออกไปไอ้ ไอ้น้องไอ้น้องออกไป ไอ้น้องออกไป เฮ้ยมาถึงตรงเนี้ยตรงนี้คือปืนอะไรอะ เอ็ม ห้า ห้าพันสองไม่เอา อุ้ยอุ้ยระวังนะครับตรงเนี้ย ตรงนี้อุ้ยป้างทีเดียวตุย เนี่ยทีเดียวตุยเห็นไหม รู้สึกกระสุนน่าจะเปลืองลอง shotgun ดีกว่า ยิงทีเดียวตายอุ้ยได้กระสุนด้วย เติมกระสุนดีกว่านะครับ อือหือ อือหือ อู้ อุ้ยตรงนี้ใช้พันสองเรามีอยู่พันสามฟาร์มแป๊บหนึ่งแล้วกัน ใช้เป็นปืนลูกซองนะ อุ้ยลูกซองทีเดียวตายอ่ะดูอะทีเดียวตาย อย่าหาว่าขี้โม้นะ มีอยู่พันเก้าผมเป็นคนเสียสละ ผู้ชายลูกเสียสละ เฮ้ยโป้งมาโป้ง โป้งหนึ่งทีเอาไหมอ่ะ shotgun shotgun เอาไปกินไป เดี๋ยวเอิมให้ลง วาร์ปได้เอ้ย โอ้เออ นะครับตอนนี้ก็กำลังเล่นเกมหอคอยอยู่นะครับ นะครับ ยิงปืนไป ทีเดียวเดียวผมไม่หยุดหรอก อุ้ยอุ้ยเกือบอุ้ยตายทีเดียวตาย อุ้ยมานะครับอุ้ย อุ้ยคิดว่าเราจะต้องไปทางนู้นนะเพื่อน เข้าใจไหม นู่นตายเลยเห็นไหม ตาย โดน shotgun ยิงทีเดียวตายอย่าหาไว้ขี้โม้นะ shotgun นี้ก็ไม่ใช่เล่นเล่นนะ ซอมบี้ไหนไหนไม่เห็นซอมบี้เลยโดนทีเดียวตาย เฮ้ย ครับ มัน เนี่ย อุ้ยตอนนี้กี่นาทีก็ไม่รู้ ยังไม่รู้เว้ยไม่รู้อะไร shotgun ยิงทีเดียวสองที ยิงทีเดียวตายสองตัวเลยอะ shotgun นะ ยิงทีเดียวตายสองตัวยิงทีเดียวตายสองตัว หอคอยซอมบี้นะครับผมไปซื้อปืนเป็นปืนลูกซองควงมา อืมหนึ่งพันอันนี้ใช้หนึ่งพันเจ็ดร้อย เฮ้ย อุ้ยโดนไปกระสุนเหลือสี่สิบเจ็ด อุ้ยตรงนั้นเยอะมากเลยอะใช้ปืนลูกโม่ยิง ไล่ยิงดีกว่า มันจะมาตรงนี้เพื่อนเฝ้าระวังด้วยนะ โป้งโป้งสองทีตายอือ หนึ่งทีตายปืนลูกโม่เนี่ยบอกเลย อมเป็นคนเสียสละเอง โอเคผมเสียสละสละ Robux ยี่สิบ <laughs> อายอกผมเสียเงินตรงนี้นะเห็นไหม เฮ้ยเอ็นโกโลกองขี้มาดิ เฮ้ยมาถึงตรงนี้ เอ็นโกโลกองตี มานะครับอืม หุย ปัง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  คุยกระสุนก็เปลืองเปลืองลูกโม่นะยิงอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้มา มา โป้ง ป้าบปังโป้ง หุยอีตัวนั้นอึดมากเลยนะ ทีหนึ่งร่วงทีหนึ่งร่วงเอ้าทำไมตัวนั้นไม่ร่วงลูกซองระยะประชิดอืมโอ้โห เลือดเสียเสียเร็วมากใช้ลูกโม่ก่อนแล้วกัน อุ้ย อุ้ยอุ้ยตายไปแตกสองแตกสาม อุ้ยแตกห้าแตกหนึ่ง แตกสิบล้าน โอ้ เอ็นโกโลกองเต้หนึ่งประสบไม่การ <laughs> มัน อืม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  อุ้ยตรง นี้ก็ยากไม่ใช่ว่าเล่นนะ อุ้ยเลือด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 เกือบตายอุ้ยเกือบตายเหลือแค่ห้าสิบ ซอมบี้บ้ามาเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย จัดการอยู่ตรงนี้ก่อน อือหือมันมา มามาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอมา มันมาแล้วก็หนีดิรออะไรวะ โอ้ยจะตายงู เอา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  เกือบตกโอ้โอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย อืมหอคอยอันนี้โคตรยากยาก ยากจัด ใช้มีดเลยกระสุนไม่จำกัด หนีเร็วเพื่อนตามยิง ยิงหลังให้ยิงหลังให้ ยิงหลังให้ ยิงหลังให้ยิงหลังให้ยิงหลังให้ ยิงข้างหลังให้เพื่อน อุ้ยมีตั้งห้าพันเก็บไว้ซื้อเลย อือหือ ตัวบ้ายจะมาอีกเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้แบบโป้งโป๊ะ โป้งทีเดียวนะครับ โอ้ยกระสุนมัน reload เออ reload ช้า อุ้ยมัน lag lag เกมนี้ lag โอ้ เสียงปืนบ้าวันนี้ เอิม พักสักพันห้าแล้วก็เปิดเลย โอ้ฮัลโหล ลูกซองควงมาลูกซองควงซองควงซองไม่ควงครับ ซองขวา โอ้ย ล่วงตลอดเลย อู้ บ๊ายบาย อืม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  โอเอ็นโกโลของตีคิดเดียนฮัลโหล I'm คิดเดียนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตืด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  นะ กำลังถ่ายคลิปอยู่นะ เอ็นโกโลกองเฮ้ยอย่าตามมาดิวะโป้งไปซัดซัดไปหนึ่งก่อนแล้วกัน อ่อนให้เฉยๆนะแค่ซัดไปหนึ่งเดี๋ยวซัดไปยี่สิบล้านเลยเข้าใจไหม เฮ้ยได้ เอ เค สี่สิบเจ็ด ซื้อตรงนี้แน่เลย เอ๊ะมัน เอ เค ไม่ใช่ เฮ้ยมันมี เอ เค สี่สิบเจ็ดเฮ้ยเฮ้ยโคตรโหดอ่ะ เอิม เฮ้อ Help me Help me กูกำลังจะตาย ขอบคุณเพื่อนขอบคุณช่วยไว้ตอนนั้นฉันก็ช่วยได้จากสถานการณ์ ซอมซอมขี้ไว้อยู่ขอบคุณ เปิดตุย จัดการลูกพี่ลูกขี้ก่อนเลย เฮ้ย เอิมแน่จริงก็มาดิ อุ้ย เห็นโกโลกองขี้มากกว่าเฮ้ยยิงไม่โดนอ่ะ ยิงไม่โดนได้ไงวะโอเคโดนไปแตกหนึ่งแตกสองแตกยี่สิบล้านเอ้ย มันเนอะ เบื่อโอ้เอ็นโกโลกองเต้ตายแหละไอ้ยอ อือหือ ตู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  ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ตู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 เฮ้ยเฮ้ยตายแน่ ตายแน่กู ตายแน่เขาลงจะตาย โอ้ปะในที่สุดก็รอดตาย โอ้ย โอ้ย กระสุนอันนี้ประหยัดก่อน ใช้ลูกโม่แทนก็ได้ ขอบคุณ โป้งโป้งอย่าละ Help me help me help me help me เฮ้ย ก็ว่าอยู่